สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้นะคะเหมียวมีเทคนิคเกี่ยวกับดูทรงกราฟเบื้องต้นมาฝากมือใหม่ทุกๆคนค่ะ เป็นเทคนิคล้วนๆ ไม่มีงบผสมนะคะ เพราะว่าตามสเปคหุ้นของเหมียวนะคะ ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เหมียวจะกำหนดสเปคหุ้นเอาไว้แล้วนะคะ ว่าต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล หุ้นต้นรอบ หุ้นที่อยู่ในดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต100แล้วก็ดัชนีเซ็ต HD เท่านั้นนะคะ นอกนั้นเหมียวไม่เข้าไปดูแล้วก็จะไม่ยกตัวอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปั่นหุ้นกระแสใด ๆ ก็ตามนะคะ ตรงนี้เรามาทำความตกลงกันก่อนนะ เพราะว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่เป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็มี คนที่เข้ามาในตลาดแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์หลาย ๆ คอมเมนต์เหมือนกันว่าอยากจะให้เหมียวนะคะทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับการ บอกวิธีการดูทรงกราฟเบื้องต้นหน่อยว่าสายเทคนิคเนี่ยเราควรที่จะรู้นะคะว่าทรงกราฟหุ้นเนี่ยเขาอยู่ในแนวโน้มไหนหรือว่าเทรนไหนขาขึ้นไหมขาลงไหมหรือว่า sideway ค่ะอ่ะอันนี้ก็คือ basic เบื้องต้นเลยในการดูทรงกราฟหุ้นโดยส่วนใหญ่แล้วหลังจากที่ดูแนวโน้มเสร็จแล้วเนี่ยเหมียวก็จะมาฝึกตีเส้นแนวรับแนวต้านค่ะ ว่าราคาเขาร่วงลงมาสุดเท่านี้เขาจะลงต่ออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ และถ้าหากว่าเขาลงต่อสุดๆแล้วเนี่ยเขาจะกลับตัวขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลับตัวขึ้นมาอยู่โซนไหนราคาไหนก่อน ถ้าชนแนวต้านเนี่ยทะลุเขาจะไปอยู่ที่ระดับไหนต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน โดยเทคนิคของเหมียวนะคะ จะเป็นการย้อนอดีตที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในทรงกราฟเนี่ยเขาจะเป็นแท่งราคาบอกเราเอาไว้นะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยร่วงลงมาสุดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วมีแรงรับซื้อ หรือเขาวิ่งขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วมีแรงเทขายร่วงลงมา เวลาเราหาจังหวะเข้าออกเนี่ยเราจะได้ไม่ติดดอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิค basic เบื้องต้นของเหมียวเลยนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปฝึกดูภาพรวมของโครงสร้างพื้นฐานของทรงกราฟหุ้นนะคะ และบอกไว้ก่อนนะคะว่าหุ้นที่จะมายกตัวอย่างในวันนี้ ไม่ได้มีเจตนาให้กับทุกๆคนนะคะ เข้าไปซื้อหรือว่าเข้าไปเทรดเข้าไปลงทุนในหุ้นที่เหมียวมายกตัวอย่าง case study ในวันนี้นะคะ เป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้น ให้กับมือใหม่หลาย ๆ คนนะคะ ได้มองเห็นภาพค่ะ บางคนนะคะที่แบบ เข้ามาในตลาดหุ้นอาจจะเคว้งหรือว่าไม่มีทุนในการที่จะไปเรียนเป็นคอร์สต่างๆอะไรเงี้ยก็ลองเปิดใจนะคะ มาฝึกดูทรงกราฟเบื้องต้นในช่องของเหมียวได้ค่ะ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวไปฝึกดูเทคนิคเบื้องต้นในการดูทรงกราฟหุ้นพร้อม ๆ กันค่ะ
คือสไตล์การเทรดหุ้นของเหมียวนะคะ ในการเก็งกำไรหรือว่าถือระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่เหมียวก็จะมาเลือกดูหุ้นในดัชนีนี้ค่ะ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้น 50 เซ็ต100แล้วก็เซ็ต HD นะคะ คือจะไม่หนีห่างจาก ใน 100 ตัวนี่แหละประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างหุ้นในกลุ่มที่เป็นการเงินการธนาคารนะคะ ก็คือตัวนี้ BBL นะคะ บอกไว้ก่อนว่าเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เป็นการยกตัวอย่างเพื่อที่จะฝึกดูทรงกราฟนะคะ แนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวว่าเขาดูยังไงเบื้องต้นของเหมียวนะคะ เหมียวก็จะมาดูแบบนี้สเกลด้านล่างปรับเป็น 1 ปี แล้วก็ตรงนี้จะปรับเป็น 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 วันสำหรับสายเก็งกำไรนะคะแบบเนี้ยก็คือเราจะมามองหาแหละว่าเขาอยู่ในช่วงแนวโน้มไหน ถ้ามองอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แบบเนี้ยก็คือขาลงชัดเจนเลยนะคะ ลงชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยราคาวิ่งอยู่ในกรอบแบบเนี้ย วิ่งขึ้นมาได้เท่านี้ลงมาเท่านี้วิ่งขึ้นมาได้เท่านี้ลงมาเท่านี้วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยก็คืออยู่ในช่วง sideway ซึ่งระยะเวลาการ sideway ของหุ้นแต่ละตัวก็ไม่เท่ากัน หรือว่าหุ้นตัวเดียวกันเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้ sideway สมมติว่าเคยอดีตเขาเคยเนี่ย sideway อยู่ประมาณ 1 เดือน 2 เดือนเนี่ยแล้วพอผ่านมาเนี่ยเขาก็อาจจะ sideway อยู่แค่ประมาณเดือนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ ลองสังเกตดูแบบนี้ พอมาดูแบบนี้แล้ว ถ้าเรายังไม่สังเกตพฤติกรรมราคาอย่าเพิ่งไปตีแนวรับแนวต้าน มาดูโครงสร้างระยะยาวของเขาก่อนนะคะเหมียวก็จะมาปรับสเกลด้านล่างตรงเนี้ยเป็น 5 ปีค่ะ แล้วก็จะปรับ time frame ตรงนี้นะคะเป็น 1 เดือน ถ้าเป็น1 week เนี่ยมันจะเยอะนะคะ มันจะดูยากนะเหมียวจะปรับเป็น 1 เดือนเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าเนี่ยคือ 1 แท่งเทียนเนี่ยเท่ากับ 1 เดือนนะ เดือน 12 เดือน 11 เดือน 10 เนี่ยถอยมาแบบเนี้ยมันจะได้ดูง่ายกว่าค่ะ step ถัดมานะคะเหมียวก็จะมาเช็คตรงนี้ค่ะ ADJ ตรงนี้นะคะว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขาเคยแตก par ไหมตามประวัติของเขา ถ้าเรามากดตรงนี้แบบนี้แบบนี้คือไม่มีการแตก par นี่ถ้ากด ADJ ตรงนี้นะคะมันก็จะไม่มีการแตก par ถ้ามีการแตก par มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวยกตัวอย่าง PTT นะคะแล้วก็กด ADJ เนี่ยค่ะถ้าแตก par มันจะเป็นแบบนี้แท่งยาวๆแบบนี้คือราคาวิ่งขึ้นมาโซนเนี่ยประมาณ 400-500 บาทเนี่ยแล้วก็แตก par ร่วงลงมาเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ 40-50 บาทต่อหุ้นอะไรเงี้ยค่ะขอกลับไปที่ BBL เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเวลาเราย้อนกลับเนี่ยเราไม่ต้องมาคลิกตรงนี้นะ เรามาคลิกตรงนี้ได้ค่ะ ใส่ชื่อย่อหุ้นนั้นๆนะคะ แล้วก็กด enter เขาก็จะกลับมาแบบนี้อ่ะก็เราดูแล้วเขาไม่มีการแตก par ถ้ามาดูแนวโน้มภาพรวมของโครงสร้างหุ้นตัวเนี้ยคือจากในช่วงปี 1992 เนี่ย ราคาเขาอยู่โซนนี้ใช่ไหมคะเหมียวจะย้อนมาอดีตเท่าที่จะย้อนได้นะ จะดูว่าเขาผ่านพ้นทุกวิกฤตมาได้มากน้อยแค่ไหน ในช่วงปี 1992-93 เนี่ยเขาราคาเขาอยู่ประมาณ 90 บาทใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นแนวโน้มเขาก็คือขาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยวิ่งขึ้นมาโซนนี้ประมาณ 260 บาท เหมียวก็จะจดเอาไว้ เอ้ยเขาเคยวิ่งขึ้นมาแตะสูงสุดเท่านี้นะ ภาพรวมในอดีตของเขา แล้วจากนั้นเขาก็โดนเทร่วงลงมา แล้วก็มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงนี้ปี 1997-98 เนี่ยเขาหลุดนะ หลุดโซนเนี้ย สังเกตได้เลยว่าหลุดโซนนี้ลงมา มาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ 19 บาท 25 สตางค์ค่ะทุกคน ใครจะไปเชื่อนี่จากหุ้นแบงค์นะ จากราคา 200 กว่าบาทนะคะ โดนเทร่วงลงมาอยู่โซนเนี้ย อ่ะถ้าเป็นเราเป็นมือใหม่เนาะถ้าเจอวิกฤตแบบเนี้ยเราก็คงเทขายขาดทุนลงมาเนาะเนี่ยค่ะ ถือมาแบบว่าถือมาเรื่อยๆเนี่ยจนราคา200กว่าบาทบางคนไม่ได้ขายเข้าซื้อต่อแต่ที่ไหนได้นะคะเนี่ยแท่งเขียวๆมีคนเข้าซื้อแต่ที่ไหนได้นะคะโดนเทร่วงลงมาเลยยิ่งมาเจอวิกฤตหนักเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ19บาทต่อหุ้นน่ะจะมีสักกี่คนนะคะที่ยอมถือขาดทุนขนาดนี้นะคะก็คงจะมีแหละแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยนะทุกคนแต่หนึ่งในนั้นถ้าเป็นเหมียวก็คงไม่มีเหมียวก็คงเทขายอะค่ะก็คงกลัวเนาะถ้าเป็นมือใหม่ตอนนั้นนะคะแล้วพอเขาโดนเทร่วงลงมาสุดๆเนี่ยเขาก็มีแรงซื้อกลับค่ะนี่ค่ะ กลับขึ้นมานะคะเหมียวก็จะมาเช็คความแข็งแกร่งของเขานะว่าโดยพื้นฐานธุรกิจของเขาแล้วเนี่ยถ้าเจอวิกฤตหนักขนาดเนี้ยเขาฟื้นขึ้นมาเร็วได้มากน้อยแค่ไหนพอเดือนตุลาถัดมาเนี่ยเขาก็มีแรงซื้อกลับคืนมาค่ะแต่สังเกตว่าเขาก็ไม่ได้วิ่งปรูดปราดขึ้นมาเลยนะเขามีแรงซื้อขึ้นมาอยู่แค่ประมาณนี้89บาทละกันประมาณเนี้ยสูงสุดแล้วเขาก็โดนเทร่วงลงมาอีกค่ะโดนเทร่วงลงมาอีกมาเจอวิกฤตตัวที่เป็นปี 2000 เนาะ Y2K ตรงเนี้ย เนี่ย ก็ลงมาเท่าเดิมเลยค่ะมาใกล้เคียงกับโซนเดิมเลยประมาณ19บาท20บาทเนี่ยรอบนี้ลงมาแตะแค่21บาท50สตางค์แล้วเดือนถัดมาก็มีแรงซื้อคืนทีละนิดค่ะไม่ได้ขึ้นเยอะนะนี่ขึ้นทีละนิดนะคะในช่วงต้นปี 2001 เนาะวิ่งขึ้นมาได้เท่านี้ประมาณ40กว่าบาทนะคะแล้วก็โดนเทรอบนี้นะคะเขาร่วงลงมาแตะอยู่ที่แค่ประมาณ29บาท25สตางค์แล้วเขาก็วิ่งต่อค่ะวิ่งต่อรอบนี้หลายคนก็ยังกลัวอยู่นะว่าเขาวิ่งมาชนแนวเนี้ยแนวต้านโซนเนี้ยเขาจะลงไหมอยู่ที่ประมาณ55ถึง66บาทเนี่ยเขาก็โดนย่อลงมาเนี่ยในปี 2002 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ41ถึง51บาทเนี่ยค่ะ เนี่ยโซนเนี้ยที่เขาวิ่งมาแล้วโดนเทนะคะแล้วจากนั้นเขาก็ดีดขึ้นมาค่ะเนี่ยเหมียวมาไล่แบบนี้ค่ะทุกคนถ้าจะดูอดีตจริงๆนะเนี่ยค่ะมาไล่ดูแบบเนี้ยเขาก็ดีดขึ้นมาได้นะหลังจากที่เขาผ่านพ้นวิกฤต2ช่วงมาเนี่ยก็มาดูโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจเขาเลยว่าแข็งแกร่งมากแค่ไหนสตรองแค่ไหนนะในช่วงที่ตลาดโดนเทนะขณะนี้เจอวิกฤตหนักขนาดนี้แล้วจากนั้นเขาก็ ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเนี่ยในช่วงต้นปี 2008 นะคะที่เจอวิกฤตอีกรอบนึงเนี่ยแล้วเขาก็โดนเทร่วงลงมาสังเกตว่าวิกฤตรอบเนี้ยเขาไม่ทำโลเท่ากับช่วงวิกฤต2รอบนี้นะ วิกฤตเหมือนกันแต่ มาทำโลแค่โซนนี้ค่ะนี่มาพักเหนื่อยโซนนี้เห็นไหมที่เขาเคยวิ่งขึ้นมาแล้วโดนเทที่เคยวิ่งขึ้นมาแล้วโดนเทเนี่ยเขาก็มาพักอยู่โซนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 60-100 บาทเนี่ยในช่วงเนี้ย 2-3 เดือนเลยนะคะที่ลงมาพักอยู่โซนนี้ในช่วงปี 2008 แล้วหลังจากนั้นต้นปี 2009 ก็ขยับขึ้นค่ะ เศรษฐกิจดีนะแนวโน้มดีนะคะเขาก็ขยับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ นี่ขยับเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้ทุกคนอยู่ที่ประมาณ236 บาทก็จดไว้แล้วโน้ตไว้แล้วว่าผ่านพ้นวิกฤตมาเนี่ย จากที่วิ่งขึ้นมาสูงสุดเท่านี้นะคะ วิ่งขึ้นมาได้แค่นี้แล้วก็เจอสกัดดาวรุ่งวิกฤตเนี่ยแล้วก็วิ่งมาอีกเนี่ยทำนิวไฮได้ในรอบหลายปีเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็โน้ตไว้แล้วว่าถ้าจะวิ่งสูงสุดต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็คงโดนเทโดนเทก็มาโซนนี้ไง แล้วจากนั้นก็วิ่งขึ้นพยายามจะขึ้นไปต่อไม่ได้ค่ะเนี่ยไม่ผ่านโซนเนี่ยเขาก็ร่วงต่อร่วงลงมาโซนเนี้ยมาพักเหนื่อยโซนนี้นะในช่วงปี 2016 เนี่ยสังเกตในปีนี้นะคะปี 2016 เนี่ยย้อนมาในช่วงปี 2008 ที่ก่อนจะเจอวิกฤต วิกฤตอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาร่วงลงมาโซนนี้ค่ะประมาณ 133 บาทถึง 145 บาทในเดือนเมษาแล้วก็บวกกับช่วงนี้ค่ะปลายปี 2010 กับต้นปี 2011 เนี่ยเขาก็มาพักเหนื่อยอยู่โซนนี้ประมาณ 142 บาทถึง 150 บาทนี่ค่ะช่วงนี้เหมือนกันเห็นไหมคะสังเกตแล้วหลังจากนั้นนะคะราคาเขาก็ดีดขึ้นเหมียวก็จะโน้ตในแล้วว่าเฮ้ยเวลาเจอวิกฤตเนี่ยเขาจะมาพักเหนื่อยโซนนี้นะถ้าเขาไม่วิ่งต่อเขาจะมาพักอยู่โซนนี้แล้วหลังจากนั้นเขาก็วิ่งค่ะในช่วงต้นปี 2018 วิ่งขึ้นมาโซนนี้เหมือนเดิมนะคะประมาณ200ต้นๆแล้วก็ย่อลงมาย่อลงมารอบนี้เขามาพักเหนื่อยแค่โซนนี้ค่ะ โซนเนี้ยที่ยอดแหลมโซนนี้นะคะ184 บาทเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ดีดขึ้นค่ะพยายามจะขึ้นต่อแต่ก็ไม่ผ่านแนวต้านนี้ก็ถือว่าแนวต้านตรงเนี้ยเป็นแนวต้านใหญ่แนวต้านสำคัญจริงๆนะที่หลายรอบเลยที่เขาวิ่งมาแล้วไปไม่ได้ร่วงนะคะวิ่งมาไปไม่ได้ร่วงเนี่ยพยายามจะขึ้นอีกรอบนึงก็ไปไม่ได้โดนเทหนักลงมาเลยนะคะในช่วงปี 2019 เนี่ยแล้วก็ยิ่งมาเจอวิกฤตโควิดนะคะนี่ค่ะรอบแรกเนี่ยมาพักอยู่โซนนี้ก่อนในแนวรับใหญ่ตรงนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เจอวิกฤตโควิดก็ร่วงหนักลงมาโซนนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ88 บาท ประมาณนี้แล้วก็สังเกตว่าวิกฤตรอบนี้ เขาไม่ร่วงต่ำเท่ากับวิกฤตในปีนี้แล้วก็วิกฤต2ปีนี้เดี๋ยวก็มองถึงความแข็งแกร่งของธุรกิจแล้วนะว่า ในรอบเนี้ยเขาไม่หลุดนะเจอวิกฤตหนักขนาดเนี้ยเขายังรักษาเสถียรภาพธุรกิจของเขายังได้อยู่ยังได้อยู่นี่เห็นไหมคะยังได้อยู่บวกกับช่วงนี้เหมือนกันที่เขาเนี่ยไซด์เวย์โซนนี้มานานเหมือนกันนะคะนี่ที่มาพักโซนเนี้ยถ้าเป็นเหมียวเหมียวก็คงจะมองไว้ว่าถ้าหลุดโซนเนี้ยเขาก็คงมาโซนนี้แหละ ประมาณนี้นะคะทีเนี้ย พอมาถึงในช่วงปี 2000 ที่เจอวิกฤตโควิดรอบแรกเนี่ย เขาลงมาแตะแค่ประมาณ88 บาทแล้วเขาดีดขึ้นนะคะดีดขึ้นมาได้ประมาณ131 บาทเนาะเนี่ยค่ะโซนเนี้ยแล้วเขาก็โดนเทร่วงลงมานะคะวิกฤตระลอก2ก็ลงมาแตะโซนนี้ประมาณ90 บาทใกล้เคียงกันนะคะกับระลอกแรกแต่จากนั้นเขาก็ดีดขึ้นค่ะดีดขึ้นมานะคะประมาณ120ถึง134 บาทเนี่ยจากนั้นก็โดนเทร่วงลงมาแล้วก็มาสังเกตว่าในปี 2021 กลางปีที่แล้วเนี่ยเขาร่วงลงมาเขาไม่ทำนิวโลเท่ากับช่วงนี้นะเขาทำโลในรอบ2เดือนแค่อยู่ที่ประมาณ100 บาทค่ะจากนั้นนะคะราคาก็ขยับโลขึ้นมาค่ะ อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทถึง130บาทแล้วก็วิ่งค่ะทำไฮนะคะทะลุรอบเนี้ยวิ่งขึ้นมาทำไฮอยู่โซนนี้ค่ะในช่วงต้นปี 2022 นี่เอง135บาทถึง149บาทนะคะ โซนเนี้ยแล้วเขาก็โดนเทย่อลงมาค่ะ ย่อลงมาโซนนี้ค่ะมาพักเหนื่อยโซนนี้เลยแล้วจากนั้นก็ดีดขึ้นค่ะในเดือนตุลาเนาะประมาณ146บาทแต่ไม่ทำนิวไฮเท่ากับเดือนกุมภานะคะแล้วเขาก็โดนเทร่วงลงมานิดนึงค่ะ2เดือนเนี้ยโดนเทลงมาแล้วนะสังเกตนะคะว่า พอจะเขียวนิดนึงเนี่ยจะทำไฮนิดนึงเนี่ยเขามีโดนเทนะคะเนี่ยแบบเนี้ย มีแรงซื้อคืนโดนเทนะคะมีแรงซื้อคืนเนี่ยเขียวๆเนี่ยแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแท่งแดงเนี่ยแล้วมาสังเกตดูว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยในรอบนี้ค่ะ เขา มาล่วงอยู่โซนแนวรับสำคัญนะ นี่ค่ะย้อนมาที่เหมียวบอกว่าลองสังเกตดูในช่วงปี 2016 ที่เขาโดนเทแล้วเขามาหยุดอยู่โซนนี้ประมาณ142บาทเนี่ยแล้วก็บวกกับช่วงนี้ค่ะปี 2010 เนี่ยที่โดนเทแล้วก็ลงมาแตะอยู่โซนนี้เหมือนกัน142 144 บาทเนี่ย บวกกับประจวบเหมาะกับช่วงนี้ค่ะที่เป็นแนวต้านในปี 2008 ก่อนที่ราคาจะร่วงนี่โซนนี้เหมือนกันค่ะลองสังเกตดูนะคะ แล้วเหมียวก็จะมาตั้งสมมติฐานว่าถ้ารอบเนี้ยเขาไม่วิ่งต่อโดนเทลงมาเนี่ยเขาจะย่อมาโซนไหนก็อาจจะย่อมาโซนนี้ที่เขาย่อลงมาเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยแล้วถ้าเขาจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยแบบเนี้ยที่เขายกไฮยกโลขึ้นมาเนี่ยอาจจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยถ้าเขาจะวิ่งต่อเขาจะวิ่งมาอยู่โซนไหนเขาก็จะวิ่งโซนนี้ก่อนเนี่ยที่เขาเคยวิ่งขึ้นมาเนี่ยตีเป็นเส้นแนวต้านภาพรวมเอาไว้ถ้าเขาจะวิ่งนะแล้วถ้าทะลุโซนนี้เขาจะไปโซนไหนก็ขยับขึ้นมาค่ะย้อนอดีตมาว่าหลังจากที่เขาวิ่งขึ้นมาโซนเนี่ยเขาพักเหนื่อยแล้วเขาวิ่งต่อไปได้ที่เท่าไหร่เนี่ยก็จะให้เป็นโซนนี้ประมาณ200ต้นๆถึง216บาทเนี่ยโซนนี้ค่ะขอให้วิ่งขึ้นมาก่อนจะวิ่งผ่านไหมถ้าผ่านก็มีสิทธิ์ที่จะมาโซนนี้ประมาณ219ถึง236อ่ะก็จะเป็นโซนเนี่ยภาพรวมของเขานะคะเนี่ยลองตีดูนะคะทุกคนแล้วแต่ถ้าหาก worst case ล่ะเขาไม่วิ่งแบบเนี้ยเขาจะลงต่อเลยเขาจะร่วงลงมาอยู่โซนไหนแนวรับตรงนี้นะคะถ้าหลุดโซนเนี้ยเขาจะมาอยู่ในโซนไหนเหมียวก็จะให้โซนนี้ค่ะประมาณนี้ประมาณ124ถึง149บาทถ้าหลุดโซนนี้ลงมาเขาจะมาอยู่โซนไหนก็เนี่ยค่ะโซนนี้ค่ะประมาณ100บาทต้นๆเนี่ยแหละค่ะ แนวรับใหญ่ที่2นะคะแล้วก็ worst case แนวรับใหญ่ที่3ก็ถอยมาเลยค่ะในช่วงวิกฤตโควิดประมาณ88บาท ให้แบบนี้ค่ะเหมียวก็จะตีแบบนี้ถ้าเขาจะไม่วิ่งต่อถ้าเขาจะลงนะคะแต่ถ้าเขาจะวิ่งต่อเหมียวก็ตีไปแล้วแนวต้านแบบนี้พอเราเห็นภาพรวมโครงสร้างของเขาแบบนี้แล้วก็ลองกลับมาดูระยะสั้นดูนะคะว่าถ้าภาพรวมโครงสร้างเขาเป็นแบบนั้นเราจะมาดูว่าถ้าเขาหลุดโซนนี้ลงมาเนี่ยเขาจะมาอยู่ในโซนไหน ในระยะสั้นนะคะเขาก็อาจจะมาพักเหนืออีกโซนนี้ค่ะ สังเกตว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับสำคัญเลยนะ ที่ร่วงลงมาแล้วมีแรงรอรับซื้อเนี่ยหลายวันเลยนะคะ หลายวันเลยนะ สังเกตตรงนี้เป็นแท่ง 1 วันแล้วนะคะ เพราะว่าปรับสเกลตรงนี้เป็นระยะสั้น 1 ปี แล้วก็ตรงนี้จะปรับอัตโนมัติเป็น 1 วันค่ะ 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 วัน แล้วพอจะวิ่งขึ้นต่อก็ไปไม่ได้นะคะ ไม่ผ่านโซนนี้ก็วิ่งมาแตะแนวรับโซนนี้เหมือนเดิมถ้าหลุดก็เนี่ยค่ะ มีสิทธิ์มาโซนนี้ประมาณนี้นะคะ 138ถึง140 ถ้าหลุดเขาจะมาอยู่โซนไหนในระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะหลุดมาโซนนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาแท่งแดงๆเต็มแท่งนี่แหละ worst case เลยประมาณ 132 ถึง 136 บาทแล้วถ้าหลุดลงมาอีกเนี่ยเขาจะมาอยู่โซนไหน ถ้าเขาจะเป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนแล้ว ก็อยู่ในแนวรับใหญ่เลยประมาณ 123 124 บาทเนี่ย แนวรับโซนเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยก็คือในระยะสั้น แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าแนวโน้มเขาเนี่ยที่เป็นตัว ภาพรวมเนี่ยเขาเหมือนจะขาขึ้นใช่ไหมคะนี่ค่ะ ถ้าไม่หลุดโซนนี้แล้วเขาวิ่งต่อเนี่ย ระยะสั้นเขาอาจจะย่อมาแค่นี้ แล้วเขาจะวิ่งต่อมาโซนไหน นี่แหละค่ะ ก็ที่เดิมเลยค่ะ ที่เขาแหย่ชูแขนขึ้นมานี่แหละ ประมาณ 145 146 บาท ถ้าผ่านโซนนี้ไปได้เนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาโซนนี้ค่ะ มาแตะโซนนี้ก่อน 148 149 ให้ได้ก่อน ถ้าถึงจะวิ่งต่อ ถ้าวิ่งต่อเนี่ยก็ย้อนมาเหมือนกันค่ะ ไปเทียบกับตัวที่เป็นตัวภาพรวมนะคะ ก็อาจจะเป็นโซนนี้นะคะ ย้อนมาประมาณ 155ถึง160ก็อาจจะเป็นโซนนี้ ลองฝึกตีดูแบบนี้ค่ะทุกคน อย่าเพิ่งไปคิดว่า เอ้ย ฉันตีแล้วมันจะผิด ฉันตีแล้วมันไม่ถูกอะถ้าเราไปคิดแบบนั้นมันจะนอยแล้วจะทำให้เราไม่อยากจะทำให้เราดูทรงกราฟ แล้วก็ไม่อยากจะดูแนวโน้ม แล้วก็ไม่อยากจะตีเส้นแนวรับแนวต้าน แล้วก็จะหันไปเทรดหุ้นปั่นหุ้นกระแสหุ้นตามข่าว หุ้นตามกลุ่มไลน์อะไรประมาณนี้แทน แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับมาอีหลอบเดิมค่ะ นี่ค่ะ ติดดอยเหมือนเดิมค่ะ มาซื้อในช่วงท้ายรอบแบบนี้ แท่งเขียวๆแบบเนี้ยเข้ามาซื้อ แล้ววันถัดมาก็โดนเทจากคนที่เขาซื้อในช่วงต้นรอบเนี่ยค่ะ เราก็จะมาเสียเปรียบคนที่เขาเข้าในช่วงต้นรอบ เราซื้อในราคาที่แพงแล้วมาขายในราคาที่ถูกแบบเนี้ย มันไม่ใช่ไงทุกคนเหมียวเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แล้วก็ไม่อยากจะทุนไปจมแบบนั้นอีกนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ยังอุ่นใจว่าหุ้นที่เราทำการบ้านมาดีเนี่ย จากทุกวิกฤตที่เขาเจอมาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะโดนเทร่วงหนักเนี่ย แต่พื้นฐานโครงสร้างธุรกิจเขาแข็งแกร่งนะ โดนเทมาเขากลับตัวขึ้น โดนเทมาเขาวิ่งขึ้นได้ เขาไปต่อได้ เขาไม่ได้เจ๊ง เขาไม่ได้ล้มละลายอะไรประมาณเนี้ยบนพื้นฐานจาก fact ที่ผ่านมาเนี่ยลองปรับดูแบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากจะฝึกใช้ indicator นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างว่า indicator ตัวไหนนะที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุด สำหรับเหมียวนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วมันดูง่ายมากที่สุดค่ะ
ค่ะเหมียวก็หวังว่าข้อมูลแล้วก็เทคนิคเบื้องต้นในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ทุกๆคนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไร เราจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ วางแผนให้ดีก่อนนะคะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ